ระวังใจ พระพุทธเจ้าสอนให้ระวังใจ มีอยู่ ลองฟังดู สอนว่าระวังใจ ไม่ให้กำหนัด ในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด หมายความว่า อะไรที่จะเกิดให้เกิดความยินดีพอใจ ก็ส่วนมากก็เรื่องความสวยความงามความ น่าพึงพอใจทั้งหลาย ก็ให้ระวัง อย่าเพิ่ง พอใจ ตื่นเต้นดีใจกับสิ่งนั้นๆระมัดระวังไว้ก่อนระวังใจแม้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด คืออารมณ์มันเป็นที่ตั้งอารมณ์มันอยู่ข้างนอกแต่ว่า มันทำให้ใจเราไปยินดีพอใจ ระวังไว้สบายกว่าปลอดภัยกว่า ถ้าจะพอใจก็พิจารณาให้ดีเสียก่อน แล้วค่อยพอใจ ระวังใจ ไม่ให้ขัดเคืองในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง เราเห็นสิ่งที่เราไม่ชอบได้ยินสิ่งที่เราไม่ชอบ ได้สัมผัสสิ่งที่เราไม่ชอบอย่าไปขัดเคือง คิดว่านี่มันเรื่องธรรมดา สำคัญมันอยู่ที่ใจอันนั้นอยู่ภายนอกเราจะ ขัดเคืองหรือไม่ขัดเคือง มันเรื่องตั้งอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ใจเราสิหวั่นไหว ถ้าเราขัดเคืองเราก็เป็นทุกข์เดือดร้อนเป็นปกติ ก็อยากจะหนี ระวังใจแม้หลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลง หลงนี่คือ เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด เห็นชั่วเป็นดีเห็นดีเป็นชั่ว ก็เรียกว่าหลง ผิดทิศผิดทางไม่ถูกต้อง ก็ไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น เราต้องการจะไปทางทิศเหนือแต่ว่าเราหลงทิศไปทิศใต้นี่ มันจะถึงที่หมายได้อย่างไร เราจะไปข้างบนดันลงไปข้างล่างอันนี้คิดว่าข้างล่างมันสนุกแล้วมันจะปลอดภัยได้อย่างไร เห็นน้ำท่วมมาเรากลัว แต่เราเดินลงน้ำเนี่ยมันจะรอดพ้นจากการถูกน้ำท่วมได้อย่างไร เราเข้าป่า ปกติเราก็อยู่ป่าแล้วป่าคือกิเลส เราติดป่ากิเลสกันอยู่ทั้งนั้น แต่ใครจะติดในป่าหนาป่าบางป่ารกทึบรกชัด หรือป่าโล่งโปร่ง เข้าไปเพื่อหาอากาศหายใจสบาย แต่ถ้าหลงไปแล้วมันออกไม่ถูกในที่สุดอาจจะตายในป่า ก็สุดท้ายก็คือ เมา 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 เมากายเมา ชีวิตเมาวัยเมาความไม่มีโรคเมาสิ่งของภายในภายนอก ทำให้เรา เบลอเลย ความเมานี่ เมาแล้วก็มัว มัวแล้วก็มั่ว มั่วแล้วก็ประมาท ไปไม่ถูกทีนี้ขาดสติ พอขาดสติทำทั้งหลายทั้งปวงนี่หมดเลย ไม่มีเหลือเลยนะ ต้องจงอย่าขาดสติ อย่าประมาท อย่ามัวอย่ามั่ว โดยที่ อย่าเมา เมื่อไม่เมาก็ไม่มัวไม่มัวก็ไม่มั่ว ไม่มั่วก็ไม่ประมาท อันนี้เราจะทำให้ชีวิตเรา ไปได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ สุขสบายกายใจ ปลอดภัย จากบรรดาสิ่งที่ ไม่พึงปรารถนาทั้งหลาย ก็ฝากกันไว้นะ ทำสี่ประการ พิจารณาทบทวนดูนะ สวัสดี